จังหวัดแพร่เขามีไม้สักนะใส่ไม้สักเฮ็ด
ก็มาเฮ็ดให้นะครับเนาะ
ครับ อันนี้ก็ไม้หมด
องค์เทพทั้งแปดเซียนนี่บ่ครับ
ครับอันนี้เขาเอิ้นสิบแปดเสี้ยนครับ
สิบแปดเซียนนะครับ
จักซื้อหยังเป็นซื้อหยังผมก็บอก <laughs> เป็นไปทางจีนนะ
ครับ
ครับ
อาจจะมหายานซะเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่นบ่ครับ
มันกะเข้ากับเข้าได้
แม่นครับก็เพราะว่าอ่าเพื่อนบ้านเราก็อยู่นี่เพิ่นก็แนวนี้ซะมากกว่าเนาะครับเนาะ
ครับแนวเนี้ยแนวนี้ อันที่พระอาจารย์อยู่นั่นเป็นวัดป่าบ่ดูว่าอย่างไร
ก็ มหายานธรรมดานี่ครับ
มหายานธรรมดาเนาะ
อ่าครับ
พระจำพรรษาหลายปานใด
สองลูก
สองลูก ได้เท่ากฐินบ่
บ่ครับก็มีกฐินสามัคคีทำกันครับช่วยๆกัน กับใส่บาตร